สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel นะครับผมวันนี้ไปเจอสินเชื่อมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นสินเชื่อใจกว้าง Leasing นะ สินเชื่อตัวเนี้ยดอกจะ ดอกเบี้ยเนี่ยจะถูกมากๆเลยนะครับผม ก็ในส่วนสินเชื่อใจกว้าง เจ เค Money นะครับผม เป็นบริษัทใจกว้างกรุ๊ปนะครับ ให้สินเชื่อที่ดอกเบี้ยถูกนะครับ หน้าตาของบริษัทสินเชื่อเนี่ยก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถหาดูได้แถวๆบ้านนะครับ ก็ในส่วนสถานที่ให้บริการสินเชื่อนะครับ ก็จะมีเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่สอน จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงราย และก็จังหวัดลำพูนนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า อำเภอ อำเภอแม่สอน เออ ขอโทษทีครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะอยู่อำเภอแม่เสลียง แล้วก็จังหวัดลำพูนเนี่ยจะมีอยู่ ในส่วน ห้า อำเภอด้วยกันนะครับ แล้วก็จังหวัดจังหวัดลำปางจะอยู่ที่อำเภอเกาะคา จังหวัดเชียงรายเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้า ก็อันนี้มันจะอยู่เป็นสินเชื่อที่แบบอยู่โซนเหนือนะครับ เพื่อนถ้า ใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องผมนะครับ แล้วอยู่โซนภาคจังหวัดภาคเหนือนะ ก็ลองดูสินเชื่อใจกว้างได้นะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ใจกว้างเนี่ยเขาบอกว่าเตือนภัยนะ ระวังมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินนะครับ บริษัทสินเชื่อใจกว้างเนี่ย เขาไม่มีการแบบขอผ่านไลน์หรือแอปพลิเคชันอะไรประมาณนี้นะครับ ที่แบบหลอกให้ไปเชิญชวนสมัครสินเชื่อเนี่ยเขาบอกนะ ไม่มีการให้กู้ผ่านแอปหรือผ่านไลน์ใจกว้างเนี่ยต้องเข้าไปขอสินเชื่อที่บริษัทขอสินเชื่อเท่านั้นนะครับ ก็ในส่วนของใจกว้างสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สินเชื่อใจกว้างเนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่ใช้ทะเบียนรถเป็นหลักประกันนะครับ วงเงินสูงสุดเนี่ยสองล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ เลือกระยะเวลาการผ่อน ชำระได้นะ ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึง หกสิบ เดือน โดยการพิจารณาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วันครับเพื่อนๆ หากสัญญาอนุมัติผ่านเนี่ยเขาก็จะให้วงเงินเป็นเงินสดกับเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลย วงเงินอนุมัติเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักทรัพย์ที่เพื่อนๆเนี่ยนำไปค้ำประกันนะครับ ก็คือหลักทรัพย์ เออ ก็คือสินเชื่อตัวนี้ครับ จะต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันด้วย ก็บุคคลที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะ ก็จะต้องเป็นสัญชาติไทยอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปี แล้วก็รายได้เนี่ยเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยก็สามารถมาขอกู้ได้ละ แต่คนที่จะขอกู้นะ จะต้องไม่อยู่ในช่วงทดลองงานนะ ก็คือจะต้องเป็นพนักงานประจำ ถ้าอยู่ในช่วงถูกพักงานเนี่ยก็ไม่ได้นะ การขอกู้สินเชื่อภายใต้การกำกับการเนี่ย สามารถขอสินเชื่อได้ไม่เกินสามแห่ง คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี เอ่อ ถ้าถ้ามีสินเชื่ออยู่แล้ว หนึ่งสอง แห่งเนี่ย หนึ่งถึงสอง แห่งเนี่ยสามารถมาขอกู้ที่นี่ได้นะ คิดว่าเขาน่าจะหมายความว่าแบบนี้นะ ไม่ชัวร์นะตรงนี้ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่มก่อน สูงสุดไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อันนี้ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะ คิดว่านะ สูงสุดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้าใครสนใจนะ ใครสนใจเนี่ยเขามี Facebook นะ ผมก็ลองทักไปสอบถามให้คร่าวๆบ้างละ นี่ ในส่วนของ สินเชื่อ ทั้งหมดในรูปแบบบริษัทเนี่ยเขาจะมี leasing รถไฟแนนซ์รถยนต์รถกระบะรถไถหกล้ออะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ สินเชื่อตัวที่สองน่าจะเป็นสินเชื่อ ส่วนบุคคลคือ P-Loan นั่นแหละเป็นสินเชื่อภายใต้การกำกับของ Cash for Car for Cash ขอโทษทีครับอ่านออกเสียงผิดนิดนึง ก็ใช้เล่มทะเบียนรถอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ ปีละไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนตรงนี้ที่ผมถามข้อมูลไม่ให้คร่าวๆนะ เนี่ยก็อันที่สามก็จะเป็น Pico Finance สินเชื่อธุรกิจรายย่อยวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น ตรงนี้ดอกเบี้ยร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ เอ้ยขอโทษทีครับดอกเบี้ยร้อยละสามบาทต่อเดือนนะ ซึ่งเราเป็นผู้ได้รับอนุญาตในการออกกฎหมายคือมีมีใบกำกับก็ตอนนี้มีให้บริการอยู่แค่โซนภาคเหนือก็มีแค่จังหวัดอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเนาะเชียงใหม่เชียงรายลำปางแม่สอน แล้วก็เออโดยมีลูกค้าตามภูมิลำเนาในจังหวัดดังกล่าวเนี่ย ก็เขาจะ เขาจะรับเฉพาะ ลูกค้าที่มีหลักประกันก็คือเล่มทะเบียนรถนะในส่วนตรงนี้ ยังไม่มีบริการเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือรับแต่รถยนต์อย่างเดียวใครที่อยู่โซนภาคเหนือนะก็ถ้าสนใจมีรถยนต์ก็เอาเล่มไปติดต่อสอบถามดูได้กับสินเชื่อใจกว้างลิสซิ่งกรุ๊ปนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีสำหรับการขอสินเชื่อครั้งนี้ก็เดี๋ยวยังไงฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ